สมมติพื้นโครงสร้างใต้เนี่ยประเทศไทยยิ่งภาคกลางเนี่ยสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ย มันเป็นพื้นที่ชั้นกระซ้ามันเป็นทะเลเก่าคุณคุณไปเปิดดูพื้นที่ทะเลเดิมดูใน YouTube ก็ได้ ไปดูในอากูอากูก็ได้ ทะเลเดิมมันกินขึ้นไปตรงโอ้โห มันการสะสมของชั้นกระซ้ารู้จักไหมเปลือกหอยเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกชั้นกระซ้าเปลือกหอยมันจะสะสมอยู่ความลึกของทะเลย่านย่านนี้ทั้งหมดยกเว้นที่นี่ที่นี่มันสูงมันเป็นเนินเขาที่นี่สามสิบสี่เมตรจากทะเลระดับแนวดิ่งระดับน้ำทะเลปานกลางที่นี่ไม่ท่วมแต่พื้นที่ราบปากแม่น้ำทั่วไปพื้นที่ตั้งเท่าไหร่ ตั้งหกสิบกว่าล้านไร่หกสิบล้านไร่พื้นที่นาสมบูรณ์คือน้ำทะเลท่วมถึงอะ อดีตเดี๋ยวนี้น้ำทะเลไม่ขึ้นแล้วแต่น้ำทะเลก็ดันขึ้นไปเยอะเพราะน้ำทะเลมันขึ้นลงสองครั้งเนี่ยมันดันขึ้นไปแต่น้ำจืดมันดันลงมา แล้วสะสมตะกอนดินจึงสมบูรณ์ แต่มันย่อยสลายไม่หมดเพราะนั้นถ้าคุณไปเอาหญ้าเอาฟางออกแดดเผาลงมา มันจะดูดเอา สารจากชั้นหมักเนี่ยขึ้นไป สารตัวนี้คือสารไพไลท์เกิดจากมันมีความเป็นกรดสูง จึงเกิดเป็นสภาวะดินเปรี้ยว ไม่ว่าจะเป็นซากพืชหรือซากสัตว์ พลุภาคใต้เนี่ยเกิดจากซากพืชมันพลิกลงป่าทั้งผืนน่ะทรายมันกบทับเป็นทรายดูนมันกบทับลงไปแล้วมันย่อยสลายไม่ทันก็หมักเป็นกรดขึ้นมา ตรงไหนที่วัวควายไปนอนเยอะๆนั่นกลายเป็นดินพลุเปรี้ยวเหมือนกันเป็นกรดเหมือนกันดินพลุเรียกว่า peat soil peat soil เป็นดินพลุกรดจัดหรือถ้าอีสานเนี่ยมันจะมีพื้นที่ ชั้นชั้นเกลือประมาณยี่สิบกว่าล้านไร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองล้านไร่แผ่นเกลืออีสานคุณสังเกตไหมตั้งแต่โคราชขึ้นไปอ่ะมันจะมีแอ่งเกลือไล่ขึ้นไปจนถึงภาคเหนือเลยบ่อเกลือเหนือบ่อเกลือใต้ไปดูอำเภอบ่อเกลือ นะไปดูมันเป็นสายเกลือใต้ดินลึกลงไปสองกิโลเมตร เขาจึงไปขุดเจาะและดูดขึ้นมาเอาเกลือมาต้มเกลือสินเธาว์ออกขาย ทำเหมือนกันครับ ถ้าคุณห่มดิน คนโบราณเขาจึงให้ปลูกถั่ว ปลูกงาปลูกแตงปลูกฟักแฟงแตงกวาใบมันจะห่มดินเอาไว้ในฤดูแล้ง พอฤดูแล้งแดดเผาติดใบตองไอ้ติดใบ ใบแฟงใบฟักใบ บักอึรู้จักไหม ใบบักอึแปลว่าอะไร ฟักทอง มันจะห่มดินเอาไว้สารไพไลท์หรือเกลือ สารไพไลท์ในภาคกลางริมทะเลถ้าเป็นภูเขาหรืออีสานก็เกลือแผ่นเกลือเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมา แล้วพวกใบไม้มันย่อยสลายทับถมตะกอนก็กดเอาไว้ข้างล่างก็มีเกลือแถบภาคกลางข้างล่างก็มีสารไพไลท์มีกรดมันก็ไม่ขึ้น ปลูกต้นไม้ก็งามวิธีแก้คือห่มดินนั่นเองแล้วก็แห้งชามน้ำชามเหมือนเหมือนกัน ดินเค็มก็แก้อย่างนี้ดินเปรี้ยวก็แก้อย่างนี้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ต้องห่มเอาไว้ โบราณเขาทำมาอย่างนี้ ฟูกุโอกะก็สอนผมบอกอย่าเปลือยนะต้องห่มเอาไว้อย่างนี้ ฟูโกะฟูกุโอกะแนะนำ ผมเออก็ท่าเว้ย เขาเรียก cover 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 เขาบอกประเทศไทยเนี่ยแค่ปลูกฟักทองคุมอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องปลูกหลายอย่าง ก็คุมอยู่แล้วผมบอกโอ้โห ฟูกุโอกะนี่เก่งมากแต่ว่ายังรู้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็โบราณเขารู้เลยคุณปลูกฟักทองอย่างเดียวคุณจะแดกฟักทองได้เหรอไหวเหรอ มันก็ต้องปลูกถั่วปลูกผักปลูกงาปลูกอะไรหลายอย่างยิ่งคุมได้ดียิ่งขึ้น แต่แกก็พูดถูกแค่ฟักทองอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วแต่คนไทยมันเก่งกว่านั้นไง มันไม่ใช่ปลูกเฉพาะฟักทอง พอตัดตัดข้าวเสร็จ มันจะมี มันมีตอซัง เกี่ยวเสร็จใช่ไหมตอซังก็จะโผล่ ตอซังก็จะโผล่ คุณเห็นตอซังที่เกี่ยวแล้วโผล่คุณรู้ไหมใต้ดินเนี่ยมีอีกมากกว่าที่เห็นด้วยตา ใช่ป่ะ ระบบรากใต้ดินนี่แหละ ตัวอาหารดีเลย พอรากนี่ เริ่มเน่าจุลินทรีย์เริ่มย่อยรากเน่าสิ่งที่ตามมาคือไส้เดือนครับมากินรากที่เน่าแล้ว หนึ่งต้นคุณก็เอาเมล็ดหยอดครับเสียบลงไปในนี้เลย ข้างล่างโอ้โหทีนี้มันจะงามไม่ต้องรดน้ำเลยครับ แค่หา หาซังเนี่ยให้มากขึ้นเอามาห่มไว้อย่าให้ อย่าให้ หรือถ้าหาไม่ได้ปลูกครับปลูกถั่วเลยห่มถั่วจะขึ้นมาห่มปลูก หว่านให้ทั่วหยอดเนี่ยเดี๋ยวถั่วมันขึ้นมาห่มหมดเลย แล้วฟักทองอย่าไปหยอดทุกตอซังนะครับห่างแล้วสองเมตรกว่าเดี๋ยวมันเลื้อยพันกันเละเทะ ระยะห่างแล้วแต่ชนิดให้ปลูกหลายหลายชนิด มัน ท้องนานั้นจะไม่แตกระแหงแม่จะไม่ผิวแตกจะไม่ถูกแดดเผาจะไม่ถูกลมหนาวพัดจนแม่ผิวแตกดินจะไม่แตกระแหงนั่นเองนี่เป็นการรักษาดินปีถัดไปปลูกข้าวผลผลิตจะเพิ่มขึ้น นี่พ่อแม่เราก็ทำเป็นมานานแล้ว ไอ้มหาลัยแถวนั้นน่ะไปสอนจนโง่หมด แล้วก็ต้องไปให้ญี่ปุ่นมาสอนผมก็อายนะผมต้องไปเรียนเรื่องนี้จากญี่ปุ่น ผมไปเรียนเรื่องนี้จากออสเตรเลียไปเรียนแม้กระทั่งมาเลเซียไปเรียนแม้กระทั่งในจีน แล้วก็ไปตะเวนไปเรียนในเม็กซิโกเม็กซิโกไปดูไปเรียนรู้ ไปในอเมริกาไปที่รัฐไอโอวา ไปดูเขาทำ ไปเครือข่ายสมาชิกเช่ารถ ตู้ใหญ่ๆไปคันขับตะเวนเที่ยวตะวนทั้งอเมริกาเลยเพราะเกษตรธรรมชาติมันไปแพร่หลายในอเมริกาเร็วกว่าในญี่ปุ่น ต้นแหลกแท้มันเกิดจากญี่ปุ่น แต่มันไปแพร่หลายเร็ว ในออสเตรเลียเขาเรียก permaculture ใครเคยอ่านหนังสือของออสเตรเลีย permaculture บ้างรู้จัก รู้จักไหม permaculture อ๋อมียกแง้มๆมานิด ลองลงมือทำดูวันนี้แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ให้เต็มที่รุ่นนี้หน่วยก้านดี เรา จะขึ้นไปเอามือกันไปลงแรงกันกระจายเดี๋ยวดูนัดหมายผมจะขึ้นไปไปนอนบนดอย ตอนนี้จะให้น้ำหนักขึ้นไปสู้เดี๋ยวถัดไปจะเป็นแม่แจ่ม จะไปสู้กับแม่แจ่มโมเดลไอ้ที่เขาผลาญเงินไปแล้วเก้าร้อยล้านแต่เราจะไปทำโดยไม่ต้องใช้เงินมากมายนิดๆหน่อยๆจะพาชาวบ้านจากหลายจังหวัดไปเอามือกันไปลงแข่งพวกนี้ใครสนใจจะไปลงเอามือกันเราบ้างไปเรียนรู้จากของจริงยกมือสูงๆครับ อ่าโอ้เยอะใช้ได้แต่รุ่นนี้มันต้องไม่ธรรมดาเพราะเราจะไปสร้างศูนย์แบบนี้ที่ภูฏานใครสนใจจะไป เอาไป แล้วแต่เดี๋ยวจะเป็นกลุ่มเล็กๆเล็กๆส่วนหนึ่งอาจจะไปอยู่สัก สองสาม เดือนไปช่วยนักเรียนเราทำศูนย์เพราะว่าความศรัทธาของกษัตริย์ที่มีต่อกษัตริย์เราเพราะนั้นเราอยากให้ศรัทธานั้นเป็นจริงเราก็จะระดมคนไทยซึ่งมีน้ำใจไปช่วยกันลงมือทำสร้างศูนย์กันระดมทั้งทุนเทินไปไม่ต้องไป ให้เหมือนคนไทยมีน้ำใจไปช่วยลูกศิษย์เราสี่คนไปช่วยกันสร้างศูนย์ที่นั่นก็จะระดมกันไปออกตังกันเองอะไรกันเองแล้วก็หาทุนไปด้วยไปช่วยเขาเอาแรงไปช่วยด้วยจะไปทำศูนย์ให้เสร็จภายในหนึ่งปีให้สมบูรณ์ให้ได้ นะก็จะทยอยบินไปบินกลับบินไปบินกลับอย่างเงี้ยหนึ่งปีจะทำให้สำเร็จให้ได้ อาจจะนัดกัน ชุดละสามวันไปอยู่ห้าวันไปอยู่ไปอยู่เจ็ดวันไปอยู่สิบห้าแล้วแต่ใครอยากบินกลับก่อนก็บินกลับก่อนอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนค่อนข้าง เอาใครสนใจไปช่วยกันสร้างศูนย์ที่ภูฏานบ้างยกมือขึ้นสูง โอ้รุ่นนี้ไม่ธรรมดาเว้ย ภาษาภาษาก็ใช้ได้หลายคนเพราะใช้ภาษาอังกฤษใช้ภาษาไทยเจ้าสี่คนนี้พูดภาษาไทยพอได้ฟังพอได้ แต่คนภูฏานพูดไม่รู้เรื่อง ต้องไปเปิดคอร์สสอนภาษาไทยที่นั่น อ้าวจริง จากไทยแปลเป็นภูฏาน เราต้อง เอาความรู้ไปให้พร้อมสอนภาษาให้คนรู้จักภาษาไทยด้วย นี่เราคิดการไกลนั่น เพราะเขาศรัทธาคนไทยอยู่แล้ว ทั้งประเทศเขาก็ศรัทธานะศรัทธาพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ศรัทธาคนไทยศรัทธาพระเจ้าอยู่หัวไทย นะ ก็ไปช่วยกัน อ่ะ
อาจารย์เรื่องการจัดการน้ำนะครับ สมมุติว่าในพื้นที่ที่มันไม่มีไม่สามารถจะเก็บน้ำได้สภาพดินนะครับ
อืม
การทำแบบโคกหนองนาโมเดลในการเก็บน้ำเนี่ยครับ อาจารย์แนะนำยังไง
ดินในประเทศไทยเนี่ย มีแต่คนบอกเก็บน้ำไม่เก็บน้ำไม่ได้แต่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนในประเทศไทยเก็บน้ำไม่ได้เลย ดินในประเทศไทยเก็บน้ำไม่ได้เพราะคุณไม่รู้เรื่อง คนไทยนี่มันแหมไม่อยากจะพูด คนสมัยเก่าเขาฉลาดโคตรโคตร เขาขี้ควายใส่เข้าไปสิ เทมันลงไปสักตันหนึ่งอ่ะ ตัวนึงมันขี้ ขี้เป็นตัวละตันสองตันตัวละสองตันนะขี้ควายซื้อควายมาไว้สักตัวก็ได้ ได้ไม่ต้องซื้อ หรือไม่อยากซื้อควายไม่อยากเลี้ยงก็ไปซื้อขี้มา ใส่ลงไปสักตันหนึ่งบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งไร่ใส่ไปสักตันเดียวขี้ควายตันหนึ่งสักเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อยบาท ต้นทุนลงทุนหน่อย ใส่ลงไปแล้วน้ำใส่ลงไปสักตันหนึ่งน้ำสักตันหนึ่งพันลิตร ละลายแล้วย่ำให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วกวาดรู้จักไม้กวาดไอ้ขัดมอนไหมต้นประกิมอ่ะแข็งๆอ่ะเราใช้กวาดลาน ไม้กวาดลาน กวาดมันขึ้นมาย่ำขึ้นมาย่ำขึ้นมาเนี่ย ย่ำขึ้นมากวาด มันก็จะฉาบเอาไว้ มันก็จะฉาบหน้าเอาไว้ มันดีกว่าปูนดีกว่าพลาสติกมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะปูนพลาสติกพอแห้งปุ๊บมันก็ติดอยู่แค่หน้าแต่อันนี้เวลาโดนน้ำมันจะทำงานครับย่อยสลายจุลินทรีย์จะย่อยสลายลงไป ซิลลงไปลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปเป็นเมตรเลยครับ มันจะทำงานย่อยลงไปแล้วตัวมันตายก็อุดอุดซิลอ่ะซิลแปลว่าอุดรูรั่ว มันจะอุดรูรั่วซิลมันจะเข้าไปซิล ไปปิดรูรั่ว แล้วมันจะมีชีวิตด้วยเพราะนั้น ไหลน้ำจะเกิดพึบเลยเพราะนั้นคุณ พอ ปลาหรือกุ้งกระโดดไปแล้ววางไข่ลูกมันจะโตเร็วมากเลยเพราะแค่ช่วงอายุแค่สี่เดือนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน กุ้งหอยปูปลาจะโตมากกว่าที่คุณเลี้ยงในบ่ออย่างน้อย สามถึงสี่ เท่า ห้าเท่า สามถึงห้าเท่าเพราะมันมีไหลน้ำเต็มไปหมดนั้นในบ่อนี้แค่ปลาช่อนโดดไปตัวเดียวปลาหมอโดดไปตัวเดียวก็จะมีเป็นไม่รู้กี่ร้อยกิโลเป็นตันอยู่ในนี้ มันจะไปไข่ไปวางไข่กุ้งเนี่ยมันลงไปแม้แต่ตัวเดียวโอ้โหมันจะขยายพันธุ์เร็วมาก ในแม่น้ำลำคลองในนาสมัยอดีตบ้านผมเนี่ยพ่อผมนั่งสารงา ห้าห้าอัน วางไว้เนี่ย เก็บงาขึ้นมาทุกวันเนี่ยวันละกิโลกุ้งฝอยวันละกิโล ผมไปถามที่เชียงใหม่ กุ้งฝอยกิโลห้าร้อยบาทครับกุ้งฝอย ถ้าเอาไปขายเป็นจาน เป็นกุ้งเต้น คุณว่าตกจะตกกิโลเท่าไหร่ เป็นพันนะครับ แล้ววันละห้ากิโล ถ้าคุณขยันแล้วไปเปิด ทำเป็นจานติดป้ายเลยกุ้งฝอยสดๆจากธรรมชาติอาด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  จะขี่จักรยานมาเดินทางมากินกันที่ฐานทางธุรกิจเนี่ยคนจะขี่จักรยานมาเช้าๆมานั่งกินกาแฟกินเครื่องดื่มบ่ายกลางเที่ยงก็มากินไอ้ กุ้งเต้น หรือไปแปรรูปมัน กิโลละพันบาทสบายสบาย วันหนึ่งดักขึ้นมาสักห้าไซอย่าไปดักเยอะเดี๋ยวหมด แต่จะให้อยู่คุณต้องเอา ไอ้ลำอ่อนไปโรยมันจะกระตุ้นแล้วเอาน้ำระเบิดเนาะปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำเอาปุ๋ยแห้งไปปั้นกับเลนแล้วไปโยนไว้ทุกตารางเมตรนะ ทุกวันโกนโยนทันที แล้วก็ปุ๋ยน้ำสาดลงไป เอาลำอ่อนโรยมันจะขยายพันธุ์เร็วมากเลยครับดักขึ้นมาเอาวันละห้าโลพออย่าเยอะ อย่าโลภเดี๋ยวหมด วันละห้าโลถ้าไปขายสดๆเป็นกิโล ขายเหมาทั้งห้าโลก็ได้โลไม่เกินสองร้อย ไม่เกินสองร้อย แต่ถ้าคุณเอาไปขายเป็นจานคุณจะได้โลละพันถึงสองพันบาท ห้าโลก็ โลละพันห้าพันเอง วันละห้าพันก็พออยู่ได้นะไม่ได้ถึงกับจนเลยนะ นี่ขายเฉพาะกุ้งฝอยนะครับยังไม่พูดถึงอย่างอื่นเลย ดอกแคเนี่ยถ้าคุณขายดอกแคให้เป็นเนี่ยยิ่งช่วงอากาศแปรปรวนเนี่ยคนเป็นหวัดกันเนี่ยคุณขายดอกแคเป็นยาเข้าใจไหมอย่าไปขายดอกแคเป็นดอกแค อย่างดีก็อย่างขี้หมูขี้หมาก็ให้ขายเป็นแกงส้มดอกแคเป็นถ้วย มันจะได้ราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบเท่า ถ้าคุณขายดอกแคเก็บไปชั่งขายเป็นกิโลอ๋ออาจารย์มาแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ ถ้าขายดอกแคเป็นกิโลก็ได้ไม่กี่บาท ขั้นที่ ขั้นที่แปดขั้นที่เจ็ดให้แปรรูปอาจารย์มาเข้า อะไรนะต่อ มาจับไม้กับผมพอดีเดี๋ยวผมจะบินลงไปใต้เอาลูกศิษย์ไปดู เอาลูกศิษย์ไปช่วยฟื้นฟูไปช่วยปัญหาน้ำท่วมอยู่ต้องรีบไป จะไป เปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้มา แตะมือกันพอดีนะ
ลึกของบ่อนี่ต้องลึกขนาดไหนครับ
คือ วิธีคำนวณ เดี๋ยวเปิดคอร์ส ออกแบบให้สักสามวันดีมาก เออวิธีคำนวณเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวคำนวณว่า ทั้งปีในในประมาณห้าเดือนเนี่ย มันไม่ได้ตกทุกวันฝนจะตกประมาณห้าประมาณหกสิบห้าวัน หกสิบห้าวันแปลว่าทั้งปีแดดจะออกสามร้อยวัน ทีนี้แดดออกสามร้อยวันเนี่ยมันจะเผาทั้งระเหยทั้งซึมเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยมันหายไปวันละหนึ่งเซนสามร้อยวันก็คือสามเมตรถูกไหม ถ้าคุณขุดสามเมตรเผาอย่างเดียวระเหยทิ้งหมดแล้ว แล้วก็จะมาบ่นอ่ามันเก็บน้ำไม่อยู่จะกระดามัน บางคนขุดไว้แค่สองเมตรเองแล้วบอกเก็บน้ำไม่อยู่ก็แดดเผาก็ระเหยหมดแล้วเข้าใจบ้างไหม นี่คือวิธีคำนวณของพระเจ้าอยู่หัว ข้างหลังนี่จึงขุดไว้เก้าเมตรครึ่ง นี่โอ้โห มึงรู้ไหม ไปเดินดู บ่อใหญ่นู่นห้าไร่สิบห้าเมตรพี่ สิบห้าเมตรเนี่ยมีอยู่ปีแห้งสนิท หนองน้ำในนี้มีสี่หนองข้างหลังนู่นอีกสองหนองไม่ใช่ของที่นี่นะของญาติญาติกัน พอแล้ง กูเอาเครื่องสูบไปตั้งต่อท่อวางท่อสองนิ้วครึ่งมาสองกิโลเมตรสูบเอามาใช้เกลี้ยงเลยครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเอารถ ซื้อน้ำตะเวนมันมีหนองใหญ่ลึกสี่สิบเมตรทุกคนไปลุมเอาน้ำที่นั่นมา จนหมดแรงหมดเงิน ก็เลยเดินบอกต้นไม้ในป่าทั้งหมดบอกเฮ้ยหากินเอาเองบ้าง กูไม่ไหวแล้ว ต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกเอาไว้ทั้งหมด ค่อยๆประชวนสวรรคตไปเกลี้ยงเลยไอ้เหลือรอดอยู่ในป่านี้ไม่กี่ต้นเอง ปีนั้น ผมมาบุกเบิกปีแรกปลูกปุ๊บค่าพันไม้ทั้งหมด ตายเป็นหมื่นๆหลายหมื่นบาท ตายปีที่หนึ่งผม มาเริ่มทำเนี่ย ความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองผมเอาหญ้าแฝกลงบล็อกเอาไว้คุมดินปีแรกมาทำยังไม่ลาออกจากราชการปลูกก็ทิ้งกลับบ้านเลยหวังว่าต้นไม้มันจะหาเลี้ยงตัวเองได้ไม่เลยครับมันคิดถึงผม ตายเกลี้ยงเลย อ่า
ส่งทางไหนนะ
อ่ะงั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่การ
โอเคโอเค
feed the soil and let the soil feed the plant
ครับบอก
คุณต้องทำให้จริงไม่ใช่ท่องคาถาไม่ใช่ท่องคาถาเนี่ยคือทฤษฎีคือท่องปริยัติได้อย่างเดียวท่องทฤษฎีได้อย่างเดียวก็ต้องลงมือทำให้เป็นด้วยทั้งหมดขุดคำนวณให้เป็น
เดี๋ยวจะส่ง โอเค เอาว่า อ่า
นะเดี๋ยวค่อย
นะคะแล้วถ้าแล้วถ้ามี
มาเรียน
อ่าได้
น้ำบาดาลนี่เราสามารถดูดน้ำบาดาลมารดต้นไม้เลยได้ไหมคะเพราะว่าเคยได้ยินบางคนว่าต้องเอาไปพักไว้ก่อนในบ่อ
แล้วแล้วแต่ถ้าบาดาลคุณมีหินปูนมากคุณต้องไปทำเป็นถ้วยไอ้ทำเป็นถาด
เออ
แล้วเจาะรู
อย่าไปตัดต่อ
ทำอย่างเงี้ยอย่างน้อยเจ็ดชั้นถึงสิบชั้น
เดี๋ยวมันใหม่
พอมันสัมผัสอากาศมันจะเกิดหินงอกหินย้อยมันจะไปดึงเอาแร่ธาตุโดยเฉพาะหินปูน
ได้
ถ้าคุณไปฉีดไปลดใบตรงๆมันจะไปเกาะแล้ว
ส่งเลขที่บัญชีมา
น้ำที่มีหินปูนมากจุลินทรีย์ที่ราก เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าจุลินทรีย์ที่รากอันนี้ก็จุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่รากมันจะไม่ทำงาน เพราะน้ำมีหินปูนมากจุลินทรีย์จะไม่บูมสองร้อยโคโลสองร้อยล้านโคโลนีสองร้อยล้านนะโคโลนีมันจะไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะฉะนั้นน้ำบาดาลลดต้นไม้จึงไม่งาม อยากให้หายถ้าเป็นบาดาลน้ำลึกน้ำตื้นไม่มีปัญหาบาดาลน้ำตื้นแปลว่ายังไม่พ้นชั้นหินลงไปที่นี่ชั้นหินแกรนิตอยู่ลึกลงไปประมาณสี่สิบเมตรอันนั้นบาดาลน้ำตื้นเจาะลงไปที่ไม่เกินยี่สิบเมตร มันจะเป็นน้ำที่ซึมผ่านทรายผ่านดินผ่านทรายผ่านหินลูกรังผ่านดินลูกรังอันเนี้ยดื่มได้ไม่มีหินปูนแต่ถ้าเจาะทะลุแกรนิตลงไปใต้นั้นจะมีหินปูนเต็มไปหมด ที่นี่พอเจาะลงไปผมมีบ่อบาดาลอยู่สี่บ่อแล้วเนี่ย นี่ร้อยยี่ ร้อยยี่แปดเมตร ไอ้ตรงนี้ อะไรเจ็ดสิบหกเมตรแห้งหมดแล้วคือไม่ใช่แห้งมันสูบขึ้นมาชั่วโมงก็แห้งแล้ว แล้วก็มีด้านหลัง สาม สามคิวต่อชั่วโมงด้านหลังสิบเอ็ดคิวต่อชั่วโมงลึกร้อยกว่ามันเนี่ยเพิ่งขุดเพิ่งขุดเพิ่มไปได้ ร้อยกว่าที่วัดก็ ที่หมู่บ้านก็ขุดได้เยอะที่วัดขุดก็ได้เยอะ ไม่รู้เท่าไหร่ที่หมู่บ้านได้สิบสิบกว่าคิว ที่วัดไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ แล้วก็เอามากินเอามาเอามาใช้เอามาอาบได้แต่ว่า มันจะ เป็นน้ำกระด้างเพราะมีหินปูนเยอะวิธีเก็บหินปูนก็ให้ผ่านอากาศ คาร์บอนไดออกไซด์จะจับหินปูนออกไปเองเป็นเหมือนเกิดหินงอกหินย้อยทำง่ายๆนะแล้วก็ผ่านลงไปถังกรองข้างล่างก็ใส่ ใส่ ใส่อิฐใส่หินใส่ทรายใส่หยาบทรายละเอียดแล้วก็ผ่านถังกรองก็เอาไปใช้ได้เลยเอาไปกินได้ แต่ถ้าคุณจะรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องกรองแบบนี้ ไปทิ้งไว้ในบ่อเฉย นะผ่านการผ่าน คือไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ผ่านลำธารก็ได้หรือว่าก่อนลงบ่อเนี่ยคุณก็ขุดลำธารไหลคดเคี้ยวไปตามลำธารแล้วมีหญ้ามีมีผ่านอากาศ คดเคี้ยวไป กว่าจะลงถึงลำธารนี้ไอ้หินสภาพหินปูนก็ถูกดูดไปหมดแล้วจะผ่านอากาศ ใช้ลำธารนี้ก็ได้ไม่ต้องไปลงทุนขนาดนี้ก็ได้ ถ้าเรามีที่ เป็นครับ
พื้นที่ลักษณะเป็นเหมือนเนินหลังเต่าครับ และอยากจะทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยควรจะออกแบบยังไงครับ
ก็ ที่จริงมีภาพให้ดูนะจากของจริง ผมเอาโดรนขึ้นบินไหม เรามองจากมองจากภาพทางดิ่งเนี่ย เพราะมัน มันเป็นเนินหลังเต่านะภาพตัดก่อน ภาพตัดก่อนนะ ข้างบนนี้ก็ปลูกต้นไม้ ขอบผมไปทำมีเนินหนึ่งก็สร้างบ้านไว้เลยสร้างบ้าน เดี๋ยวก็ขุดคลองล้อมรอบ ตามแนวคันทัวคลองก็คือทำคันนาเนี่ยฟัน ฟันคัน ฟันลงไปเนี่ย ฟันลงปุ๊บแล้วก็ปั้นเป็นคันขึ้นมาเนี่ย รอบไปเนี้ยรอบ ปั้น ปั้นคัน น้ำก็จะขังในคลองนี้แล้วคุณก็ทำกระจายลงเป็นคลองไส้ไก่ลงมาแล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นชั้นชั้น ตรงนี้อยากให้มีหนองก็ขุดให้ลึก ก็ถมมันก็กลายเป็นหนองน้ำ หนองก็ทำตามทางยาวไป ก็ยาวลงไปอ่ะตรงนี้เป็นหนองยาวไปแค่นี้ ที่เหลือก็ปรับเป็นนาเงี้ยสลับ แล้วบนคันนี้ก็ปลูกป่า บนคันนี้ ปลูกป่าขึ้นมา ก็จะได้พื้นที่ป่าจากภูเขาหัวโล้นผมทำเงี้ย ก็ได้ป่าเกิดขึ้นมานาก็ยังมีหนองก็มีนาก็ยังมี คลองก็มี ก็มีนาเป็นขั้นขั้นเนี่ย นี่ก็เป็นนาข้าวนาข้าวขึ้นมานี่ก็เป็นป่าเป็นป่าขึ้นมา สลับกันเนี้ย ภูเขาเนี่ยเราได้ป่าคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นนาเป็นหนองไปอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ผืนดินที่เราใช้ทำนาทำสวนทำไอ้ทำ ทำนาทำไร่ ไร่ในฤดูแล้ง ทำนาในฤดูน้ำ ก็จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลผลิตเบ็ดเสร็จรวมในป่ารวมนาแล้วเพิ่มขึ้น สามถึงห้า เท่า มีของจริงมีตัวอย่างแล้ว คุณควรจะไปเที่ยวพาไปดูอาจารย์อิสราพาทีมงานของ มูลที่ขึ้นไปตระเวนดูของจริงร่วมกับผมก็ได้เดี๋ยวรุ่นนี้จะพาขึ้นไปดูของจริงแล้วพาไปลงมือทำเรียนด้วยการปฏิบัติ ไม่ไม่เต็มที่ควรจะไปถ้าจะให้ชำนาญก็ไปสักห้าแห่ง เพราะแต่ละแห่งภูมิประเทศมันไม่เหมือนกันตามหลักภูมิสังคมพระเจ้าอยู่หัวเรียกภูมิศาสตร์แต่ละที่ไม่เหมือนความรู้ก็ต้องประยุกต์ปรับใช้เหมาะกับภูมิศาสตร์และสังคมนั้นเป็นกะเหรี่ยงสังคมนี้เป็นลัวสังคมนี้เป็นชนเมืองสังคมนี้เป็นชนใต้ สังคมไม่เหมือนกันวิธีปฏิบัติก็ต่างไป ไม่ใช่ทฤษฎีเดียวทุกอย่างไม่ได้ มันต้องไปประยุกต์ให้เหมาะกับภูมิศาสตร์กับสังคม สังคมวัฒนธรรมแตกต่างนะ ทั้งหมดแม้แต่เทคโนโลยีก็ต้องปรับให้เหมาะกับสังคมปรับให้เหมาะกับภูมิศาสตร์ คนที่ไปตามผมเนี่ยประมาณสิบครั้งแล้วจึงจะ ชำนาญพอประมาณ บางคนนี่ตามกันนะเราไปลงคือเอามือก็คือผมออกไปสอนในสนามจริงในพื้นที่ชายทะเลในพื้นที่ราบลุ่มในพื้นที่บนดอยบนดอยก็มีหลายแบบ ก็จะตามไปเรียนกัน แล้วคนที่ไปเรียนกับเรา เที่ยวที่แล้วนะนั่งเรือบินไปขากลับ ชาวนาเคลอะเลยขึ้นเรือบินกลับมาเป็นฝูงเลยครับ เพราะพวกคุณไม่ใช่ชาวนาธรรมดาเป็นคุณชาวนาไม่ปกติ นั่งเรือบินไปเรียนกันไปขุดดิน นั่งเรือบินกลับกันเป็นฝูงเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนธรรมดาชาวนา อาจารย์อิสราครับ ไอ้ที่มันซุ่มทำหน้าเหมือนชาวนาเนี่ย ไหนใครจบด็อกเตอร์ยกมือสูงๆขึ้น สามคนเนี่ยครับเป็นด็อกเตอร์ จบปริญญาโทแล้วยกมือสูงๆขึ้น เนี่ย เราจะบินไปสร้างศูนย์แบบนี้ที่ภูฏาน ใครพร้อมจะบินไปช่วยผมไปออกแรงไปเป็นกรรมกรแรงงานไปเป็นชาวนาออกแรง ไปที่ภูฏานด้วยกันยกมือสูงๆครับ นี่ชาวนาไม่ธรรมดานะเราจะไปสร้างท้องนาไปสร้างศูนย์ฝึกที่ภูฏานเพราะว่าภูฏานมาเรียนอยู่ที่นี่สี่คน ปีสี่ปีสี่จะให้เขาไปทำศูนย์ให้สำเร็จให้ได้ภายในหนึ่งปีเราจะพาลูกศิษย์เราไปช่วยเขา เพื่อที่จะให้กษัตริย์ภูฏานชื่นใจ ว่าความรู้ที่เขาศรัทธาได้ถูกยกไปตั้งเป็นวิทยาลัยขึ้นในภูฏานแล้ว ใครไปบอกเงินทองไม่ต้องมาออกให้ผมค่าเรือบินผมออกเองได้ยกมือขึ้น ใครยกไปเรือ สูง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 ค่าเครื่องบินไปกลับมันมันหมื่นกว่าบาทเองเรื่องจิ๊บจิ๊บออกเองได้ยกมือสูงสูง ยกสูงสูง นับก่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่คนโอ้โห ประหยัดไปสามแสนกว่าบาท
อาจารย์นะแต่ยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ
นะ
ทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วจะทำได้
ก็ไปตามผม เอามือในประเทศไทยก่อนดีก่อนจะไปภูฏาน หรือไม่ก็ไม่เป็นเลยขอให้มีใจไปไปช่วยกันคอยส่งข้าวส่งของก็ยังดี มุดดินไม่เป็นก็คอยเสิร์ฟน้ำ คอยเอาผ้าเย็นเช็ดก็ได้เอา ให้กำลังใจไม่มีอะไรเอาร่มไปนั่งกลางนั่งคอยร้องเพลงให้ฟังเอา ส่งกำลังใจไป เอาเนาะ เดี๋ยวลงมือทำจริงๆทฤษฎีเมื่อวานเราคุยกันมาบ่ายค่ำ นะเมื่อคืนจนดึกเมื่อคืน ทำสารคดีหนังให้ดูด้วยครับอาจารย์ ภาคใต้เราส่งทีมนักเรียนกับครูลงไปช่วยเขาก็ไปถ่ายทำเพราะมีเด็กสนใจเรียนวิชาทำหนัง ทำสารคดีก็ไปทำจริงๆไปเก็บกิจกรรมแล้วมาตัดต่อเมื่อวานพอตัดกลับมาก็นั่งตัดต่อกี่ชั่วโมงนะขจรตัด แล้วมาฉายดูเลยเมื่อคืน ฝึกทำกันเด็กจะได้เรียนรู้กันจริงๆนะนี่โรงเรียนของเราแต่โรงเรียนของเราแบบนี้จะต้องไปเกิดในภูฏาน
ใส่รหัส ขอบคุณ อจย สามสองหนึ่ง
มา